มาแกะเชือกก่อน
ไม่ต้องแกะ
ไป แกะ พ่อก็แกะทุกครั้งนะ
ไม่ตัวนี้ไม่แกะ
แกะอย่าให้มันโดนไม้นะ
มันเป็นแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวตอนเช้ามันหนี
ไม่หนีหรอกไปเข้าไป
โอ้ ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
เมื่อเช้าพ่อยังผูกเชือกเลย
มันไงมันก็ไม่หนี
พูดจริง
ผูกเชือกไว้เหรอ
อืมผูกเชือกไว้เพื่อจะได้ตอนเช้าอ่ะปล่อยตัวนี้เสร็จมันมันจะได้ตัวเนี้ยมันจะได้ไม่ต้องเดินตามไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเช้าเราก็ขังไว้ไงผูกไว้ก่อน โอเคอันนี้ก็พรุ่งนี้เช้าค่อยมัด